จากป่าใหญ่สู่สายน้ำสายธาราชุบชีวาชุบชีวิตคนในเมือง
ครับ เหลือหน้าเราออก
นะครับ
มาแล้ว มาจริงด้วยครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับมาดูเรือเดือเด่นเรือดือเรือเด่นในนามของจังหวัดนั้นในนามของสิงห์เวียงสาสิงห์เวียงสาพระเดชพระคุณหลวงพ่อวินัยปู่พ่อวินัยธีรปุญโญธีรปุญโญให้การสนับสนุนรวมกับพวกพี่ช่วยกันแล้วครับเที่ยวนี้มาดูซิว่าเพชรวินัยจากจังหวัดพิจิตรอยู่ล่องน้ำไหนเจอกับเรือสิงห์เวียงสาต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตีน้ำกระจุยกระจายออกมาเลย
ว่าแล้วเที่ยวนี้ในน้ำล่องน้ำน้ำเงินครับในน้ำสิงห์เวียงสาครับบอกว่ามาจากจังหวัดน่านบอกว่าเที่ยวนี้มันรู้ชะตากรรมเยอะแต่ก็ยังผายแบบสบายสบายมาในน้ำเพชรวินัยเพชรวินัยพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรเข้าทำการแข่งขันวันนี้เจอเรือดีเรือดังในน้ำบอกว่าสิงห์เวียงสาบอกว่าขอสู้แล้วเมื่อวานไม่สู้ไม่เต็มร้อยแต่วันนี้สู้เต็มร้อยเตรียมมาอีก150ชีวิตจะทำได้ไม่ได้เที่ยวนี้เอาแล้วว่าดูที่ว่าในน้ำสิงห์เวียงสาบอกว่าพายสบายสบายพายแบบรู้แล้ว
วัดเพลงเวียงสาในท่าทีเริ่มกอดคอแต่ในตอนนี้เพชรวินัยเริ่มสับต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 ับกอดคอตามเพชรวินัยไม่ยอมไม่ยอมไม่ถอยไม่เทต่างโหต่างอัดต่างโหต่างฟ้าต่างโหต่างบนต่างโหต่างมีนี่ไม่รู้ค่อยสิงเวียงสาเริ่มกอดคอสิงเวียงสากอดคอในท่าทีนี้ในตอนนี้ส่วนว่าเพชรวินัยเริ่มดีแล้ว
หนีได้ไม่ได้หนีได้ไม่ได้สิงห์เวียงสาพายแหลงแสงจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาเพชรวินัยพายแหลงแสงหนีไม่รอไม่ลีกระชากไปพายพายแหลงแสงหนีอ๋อลอดชะลอล่องน้ำแดงพายแหลงแสงจี้ไม่เก่งสักไม่เก่งสีไม่เก่งมันมีพายก่อนคู่กันมาก่อนคู่กันมาดูที่ว่าล่องน้ำแดงพายแหลงแสงหนีได้ไม่ได้ล่องน้ำเหมือนสิงห์เวียงสาสิงห์เวียงสาล่องสิงห์เวียงสาพายแหลงจะแสงหนีจะแสงหนีใส่เกสีบอลนี่ตีหนีมาตีหนีมาหนีได้หรือไม่ได้
หนีได้ไม่ได้ไม่รู้เอาละเว้ยเรือพระจะชาเรือโยมหรือเรือโยมจะชาเรือพระก็ยังไม่แน่เพราะพระอาจารย์วินัยอุตส่าห์เดินทางมาจากวัดหัวดงจังหวัดพิจิตรดูสิว่าวินัยธีรปุญโญจะเอาใจช่วยลุ้นดูสิว่าพอวินัยจะตีอะไรจะแตกสิงห์เวียงสาได้ไม่ได้
เอาได้ไม่ได้ทุนสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายสิงห์เวียงสาจากจังหวัดนั้นเริ่มหายบทผายเบียดผายเจ็บปฏิก้มหน้าก้มตาไม่มองฟ้ามองดินตามติดด้วยเพชรวินัยสิงห์เวียงสาเริ่มสับได้แล้วก็หนีขึ้นมาแล้วสิงห์เวียงสาสิงห์เวียงสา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 แล้วก็ไหลพวดเข้า เส้นชัย
และแล้วกรรมการผู้ทรงเกียรติมีรอช้าครับยกธงล่องน้ำน้ำเงินครับให้ในนามสิงห์เวียงสาเป็นฝ่ายชนะไป ครับ